จากค่าตัวพันล้าน สู่การถูกแบนยาวจนแทบไม่มีทีมไหนอยากแตะต้อง จากการเป็นเจ้าชายแห่งวงการฟุตบอลฝรั่งเศส สู่ผู้ต้องหาคดีสารกระตุ้นที่โลกจับจ้อง นี่คือเรื่องจริงของ Paul Pogba ชายผู้ที่มีครบทุกอย่างทั้งชื่อเสียง เงินทอง และถ้วยแชมป์ แต่กลับค่อยๆ พังทลายลงด้วยมือของเขาเอง และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักอีกด้านหนึ่งของชีวิต ที่ไม่ได้มีแค่รอยยิ้ม และผมทรงเท่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน ความเจ็บปวด และการดิ่งลงเหวของหนึ่งในนักฟุตบอลที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์และสีสันมากที่สุดในโลก Paul Pogba กองกลางชาวฝรั่งเศส ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นแชมป์โลกผู้โด่งดัง เป็นนักเตะที่แพงที่สุดในโลก และเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ แต่กลับต้องจบลงด้วยคดีสารกระตุ้น ที่ทำลายชื่อเสียงและอาชีพของเขาอย่างไม่เหลือชิ้นดี บทที่ หนึ่ง กำเนิดดาวเตะพันล้าน พรสวรรค์ที่เหนือชั้น และความคาดหวังที่สูงลิบ เด็กชายคนหนึ่ง เกิดในย่านที่ใครๆมองข้าม แต่กลับมีความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่ง เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมชื่อเสียง แต่เขาเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ที่โลกต้องหันมามอง พอลไลบิล ป็อกบา เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ณ ลานีซูมาน ชานกรุงปารีส ครอบครัวของเขาคือผู้อพยพจากกินีที่มีเพียงความหวังและความฝันเป็นทรัพย์สินเดียว ป็อกบาไม่ได้เป็นเพียงเด็กที่รักฟุตบอล แต่เขาเหมือนถูกสร้างมาเพื่อมัน แข็งแกร่ง เร็ว เทคนิคเฉียบขาด สายตาเฉียบคม เขาสามารถเล่นได้แทบทุกบทบาทในแดนกลาง และเหนืออื่นใด เขาเล่นด้วยหัวใจ จากเงามืดในแมนเชสเตอร์ สู่การแจ้งเกิดในตูริน ปี สองพันเก้า ป็อกบาก้าวเข้าสู่อะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แต่ภายใต้ยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน เขาแทบไม่มีโอกาสได้โชว์ฝีเท้า ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขายังไม่ใช่สำหรับระบบของป๋าในตอนนั้น และนั่นคือจุดเปลี่ยน ปี สองพันสิบสอง ป็อกบาตัดสินใจครั้งสำคัญ ย้ายสู่ยูเวนตุสแบบไร้ค่าตัว ที่อิตาลีเขากลายเป็นราชาในแดนกลาง พายูเวนตุสคว้าแชมป์กัลโช่ สี่ ปีติด และเข้าสู่รอบชิง ucl ในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี ป็อกบากลายเป็นหัวใจของหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรป ค่าตัวพันล้านกับความฝันในชุดแดง ปี สองพันสิบหก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยอมจ่าย แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ สถิติโลกในเวลานั้น เพื่อพาเด็กหนุ่มคนเดิม กลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง ป็อกบาคว้าแชมป์ยูโรปาลีก คว้าแชมป์ลีกคัพ และคว้าแชมป์โลกกับฝรั่งเศสในปี สองพันสิบแปด พร้อมทำประตูในนัดชิง ช่วงเวลานั้น ป็อกบาคือทุกอย่างที่วงการฟุตบอลต้องการ เท่ เก่ง มีสไตล์ และคว้าแชมป์ แต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาเสมอ คือความกดดัน ความคาดหวัง และคำถามว่า เขาคู่ควรกับคำว่าอัจฉริยะจริงหรือไม่ เพราะเบื้องหลังความสำเร็จมักมีเงาที่ไม่มีใครอยากพูดถึง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ก่อนที่ชื่อของ Paul Pogba จะค่อยๆจางหายไป ไม่ใช่เพราะฝีเท้าถอยหลัง แต่เพราะบางสิ่งที่เขาเอาเข้าร่าง ทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมาแทบตลอดชีวิต
บทที่ สอง วังวนของอาการบาดเจ็บ และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ทุกอย่างที่สูงเกินไป มักเจอกับแรงดึงดูดที่รุนแรงที่สุด หลังจากยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกฟุตบอล ร่างกายของ Paul Pogba เริ่มส่งสัญญาณว่า เขาอาจไปไม่ไกล เท่าที่ใจหวังไว้ คำสาปแห่งห้องพยาบาล อาการบาดเจ็บที่ไม่เคยปล่อยเขาไป ตั้งแต่หวนคืนสู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เขาคือคนที่ลงซ้อมได้น้อยกว่าคนที่ลงข่าวเจ็บ กล้ามเนื้อ เจ็บข้อเท้า เจ็บเข่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนโดนคำสาป แม้จะมีช่วงที่เปล่งประกาย ป็อกบา ก็ไม่อาจรักษาความสม่ำเสมอ เหมือนนักดาบที่มีดาบวิเศษ แต่ทุกครั้งที่กำลังจะฟาดฟัน ก็ต้องหยุด เพราะบาดแผลเก่าที่ยังไม่หายดี สำหรับนักฟุตบอล การไม่ได้ลงสนาม คือการตายทีละนิด ป็อกบา เท่ากับความผิดหวัง เสียงจากสื่อและแฟนบอลที่กลายเป็นระเบิดเวลา ด้วยค่าตัวระดับโลก แต่ฟอร์มที่ไม่แน่นอน เขากลายเป็นเป้าอันโอชะของสื่อแท็บลอยด์ทุกโพสต์ ไอ จี ทุกการเดินแฟชั่น หรือแม้แต่สีผม กลายเป็นข้อหาทางอ้อมในสายตาแฟนบอลบางกลุ่ม ความกดดันสะสมไม่ใช่แค่ในสนาม แต่กลายเป็นแรงบีบหัวใจที่ทำให้เขาหลายครั้ง เงียบแทนจะเถียง เมื่อบ้านไม่ใช่ที่ปลอดภัย ศึกในครอบครัวที่กลายเป็นดราม่าระดับโลก ปี สองพันยี่สิบสอง โลกช็อก มาเทียส ป็อกบา พี่ชายแท้ๆของเขา ออกมาแฉว่า น้องชายตัวเองทำของใส่เอ็มบัปเป้ มนต์ดำ กลุ่มอาชญากร การขู่ฆ่า การกรรโชกถับ ไม่ใช่ในหนัง แต่นี่คือความจริงที่ Paul Pogba ต้องเผชิญ เขาตอบโต้ว่าตัวเองต่างหากที่เป็นเหยื่อของการแบล็กเมลโดยกลุ่มเพื่อนวัยเด็ก บวกพี่ชายแท้ๆของตัวเอง จากไอคอนระดับโลก เขากลายเป็นคนที่ไม่รู้จะเชื่อใครได้เลย แม้แต่ครอบครัวตัวเอง จิตใจที่มืดลง ร่างกายที่อ่อนแรง และชื่อเสียงที่สั่นคลอน ช่วงเวลานี้คือวังวนที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขา เจ็บปวดทั้งกาย แตกสลายทั้งใจ และมีกระจกบานใหญ่ที่ชื่อว่าสื่อ คอยสะท้อนจุดอ่อนให้คนทั้งโลกเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เชื่อไหมว่า ฝันร้ายของปอ ป็อกบายังไม่จบ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป จะเป็นคำพิพากษาที่ไม่ใช่แค่จากสื่อหรือครอบครัว แต่เป็นจากกฎหมายและโลกของฟุตบอลทั้งใบ
บทที่ สาม คดีสารกระตุ้น จุดจบที่น่าเศร้าของอาชีพ หลังจากชีวิตที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ทั้งอาการบาดเจ็บ ความสัมพันธ์ในครอบครัว และฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวา ในที่สุด จุดจบของฝันร้ายก็มาถึงในปี สองพันยี่สิบสาม กลับสู่ยูเวนตุส ความหวังครั้งสุดท้าย ป็อกบากลับมาที่ยูเวนตุสในปี สองพันยี่สิบสอง ที่นั่นคือบ้านหลังเดิมที่เคยสร้างชื่อให้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ เขาหวังจะชุบชีวิตกลับมาเป็นป็อกบาเวอร์ชั่นทองคำอีกครั้ง แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ไม่ใช่เสียงเชียร์ มันคือฝันร้ายรูปแบบใหม่ เพราะอาการบาดเจ็บยังคงตามหลอกหลอนเขา เขาแทบไม่ได้ลงสนามเลยตลอดซีซั่นแรก สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม จุดเปลี่ยนของชีวิต หลังเกมระหว่างยูเวนตุสกับอูดิเนเซ่ เขาถูกสุ่มตรวจสารกระตุ้นตามปกติ แต่ผลที่ออกมาไม่ปกติ พบสารเทสโทสเตอโรน เป็นฮอร์โมนเพศชายที่เพิ่มพลังกล้ามเนื้อ เป็นสารต้องห้ามที่นักกีฬาไม่มีทางอ้างว่าไม่รู้ได้ ป็อกบาถูกสั่งพักทันที โดยยังไม่มีใครรู้ว่ามันคืออุบัติเหตุหรือเจตนา การแก้ต่างที่ไร้ผล ทนายของเขาพยายามอธิบายว่าสารนั้นมาจากอาหารเสริมที่เพื่อนแนะนำ แต่โลกของกีฬามืออาชีพไม่มีที่ให้กับคำว่าไม่รู้ กฎคือกฎ นักกีฬาต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เข้าสู่ร่างกาย กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ คำตัดสินสุดโหด ศาลตัดสินลงโทษป็อกบา สี่ ปีเต็ม เขาจะกลับมาได้อีกครั้งเมื่ออายุ สามสิบสี่ แต่นั่นคืออายุที่เกินจะเรียกว่ารุ่งอีกแล้ว โดยเฉพาะกับนักเตะที่ร่างกายผ่านสนามรบมานับไม่ถ้วน ยูเวนตุสประกาศยกเลิกสัญญาทันที จากนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก กลายเป็นคนว่างงานภายในพริบตา จากแชมป์โลกสู่การไม่มีสโมสร ไม่มีรายได้ และชื่อเสียงที่ป่นปี้ มันไม่ใช่แค่คดีสารกระตุ้น แต่มันคือบทสรุปที่โหดร้ายที่สุดสำหรับนักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องว่าพรสวรรค์ที่สุดในโลก บทสรุป โศกนาฏกรรมของอัจฉริยะผู้บอบช้ำ จากวันแรกที่เด็กชายคนหนึ่งในย่านชานเมืองปารีส เติบโตมาด้วยพรสวรรค์ที่โลกต้องหยุดมอง จากการเป็นแชมป์โลกและนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเพียงชื่อในข่าวคดีสารกระตุ้นที่ใครๆก็พูดถึงด้วยความเสียดาย Paul Pogba คือภาพสะท้อนของคำว่า พรสวรรค์อย่างเดียวไม่เคยเพียงพอ เขามีครบทุกอย่างที่นักฟุตบอลฝันถึง แต่เขาก็ต้องเผชิญกับทุกบททดสอบที่หนักที่สุดในชีวิตนักกีฬา บาดเจ็บเรื้อรังที่กัดกินร่างกาย ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่กลายเป็นดราม่าระดับโลก และสุดท้ายคดีสารกระตุ้นที่ปิดฉากอาชีพของเขาอย่างไม่มีวันย้อนคืน เรื่องของเขาไม่ใช่แค่ความล้มเหลว แต่มันคือบทเรียนที่ดังยิ่งกว่าเสียงเชียร์ทั้งสนาม เพราะในโลกของฟุตบอล ไม่ใช่ทุกตำนานจะจบลงอย่างมีความสุข บางตำนานจบลงด้วยความเจ็บปวด และนั่นคือชื่อของ Paul Pogba อัจฉริยะที่ถูกคดีสารกระตุ้นพิฆาต